แปะกาครับ บ่แม่นดำเขาว่ากามันน้อย มันบ่เกิด มันก็สิเกิดอยู่ดอกว่าน้ำท่วมคอมันก่อน ถ้าน้ำบกมันก็สิเกิดมันคือเก่ามันนั่นล่ะ
แปะเขาเอิ้นแปะ อันน้อยๆเนี่ยเอิ้นแปะ บ่แม่นถือกล้องถ่ายรูปให้เจ้าผัวเด้อ ไปลกกามาให้พุ่นได้นี่ หมอนี่มีอันผัวนี่มีหน้าที่ดำ นี่แขนเจ็บๆนี่เฮ็ดคือกัน เรามีหน้าที่ดำ ยายปู่เป็นหน้าที่ไปหา
กระดำกีพะโล
ลกกามาให้ ลกข้าวมาให้
จะแปลกได้ล่ะ ว่านไว้เพราะว่าเขาคนนะ ลุกขึ้นมาว่ากา ดำลงไปเพราะเป็นเขาคน
บางนี่มันเป็นน้ำมันบ่เกิดให้
หลง มันหงกูมูเขา มันต่ำ เป็นหน้ายากพี่นี่ บัวแต่ไผ
นี่ น้อยๆแน่ๆนี่ ฝนตกหัวใส่มันก็สิเกิดให้อยู่ตัว มันมีละพอดี ตามแก่แล้วเถอะ เฮ็ดไปเรื่อยๆม่วนบ่ดำนายามแลง
ไข่กวดนอนอยู่เฮือนบุ
มันก็เป็นตาดำม่วนเนาะกากันน้อยๆดินก็ลมๆมันมัดการ ไปนั่งลกเอาอยู่ทางพูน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 
ตาหักขนาดเลยมากาครับเอาล้อแต่เละให้ก็จะฟ้อง
เป็นตาหักคือไผนี่
จะฟ้อง
เจ้าของไหน
เก็บกู เฮ็ดมัดกาป้านมาจะฟ้องอย่างวะ
เราก็เอาย่างหัดเอาเนาะ คนบ่มีแห้งเฮ็ดหลายๆดอกเฮ็ดน้อยๆแหน่แม่งสิล่ะ บรรยากาศยามแลงๆก็สะท้อนแสงได้จักหน่อยอยู่ ใจหายเฮ็ดหยังก็บ่ได้มันเมื่อย นอนตื่นขึ้น ชวนเขามาหน้าซั่นตั่ว ลุกกายเขาเองพร้อม เจ็บแขนแห้งเจ็บหลังแห้งหยังวะ
แล้วมันยังกินไม่ขาด
บ่ฮู้คือกัน กำลังเกิดก็มีแม่นบ่
เกิดก็มี ต่างตุงตุงตุง
นี่กำลังแตกหน่อขาวๆนี่
ตั้งแต่ปากจับ
นี่หว่านไว้ถุงปุ๋ยหนึ่งพุ่นเด้นี่ อันย้านบ่เกิดบ่น้ำคือสิบ่เกิดดอกก็เลยมาดำเอา
เดี๋ยวฝนสิบ่มีเนาะ
นี่เอิ้นแตกบากจาบนี่ กำลังพอวีวีนี่ แถวนี่ เออ มาเห็นตั้งแต่ตอนนี้ละเนาะ ตอนเขาหลกกล้าคือว่ามาเห็นเนาะ บางทีละคน คันขี่ใกล้มาก เขาจะกูซ้อมไม่แห้งเนาะ เนี่ยถ่ายกล้องของเขา เดี๋ยวกูเป็นคนหลกกล้าได้ พญาคามเป็นคนทำนา โอ้ เขาก็ว่า เขาก็เว้าหยอกแก้มมาดีไปซะละ
ครีเอเตอร์เนาะ
เอ้า บักกูเทือตัวถือกล้องเพิ่นมีไผถ่วงกู
เขาบ่เห็